สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ สติปัญญาที่แท้จริงเริ่มต้นจากความยำเกรงพระเจ้า แต่เมื่อสติปัญญาถูกแทนที่ด้วยความพึงพอใจส่วนตัว มันกลายเป็นกับดักพาเราไปสู่ความพินาศ ซาโลมอนผู้มีทั้งชื่อเสียง อำนาจและทรัพย์สิน เขามาอยู่ในจุดที่สูงสุดของชีวิต แต่ก็เป็นจุดที่ทำให้ใจของเขาค่อยๆห่างไกลจากพระเจ้า พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเอ็ดได้ทำให้เราเห็นบทเรียนชีวิตของจริงที่เราต้องรักษาชีวิตในความยำเกรงพระเจ้า พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่ง พระราชาซาโลมอนทรงรักหญิงต่างชาติหลายคน นอกจากพระธิดาของฟาโรห์แล้ว มีหญิงโมอับ หญิงอัมโมน หญิงเอโดม หญิงไซดอน และหญิงฮิตไท พี่น้องครับ ผมเชื่อว่าซาโลมอนรู้กฎเกณฑ์ของพระเจ้าในเรื่องนี้ดี ในข้อสองได้ย้ำเรื่องนี้อีกครั้งว่า พระเจ้าสั่งห้ามเด็ดขาด เพราะหญิงเหล่านั้นจะพาให้ใจของเขาหันไปติดตามพระอื่น ซาโลมอนมีผู้หญิงเยอะมากนะครับ มีมเหสีเจ็ดร้อยคน และนางห้ามสามร้อยคน เขาหลงรักหญิงเหล่านั้น และพวกเธอทำให้ซาโลมอนหันไปติดตามพระอื่น เรื่องนี้ไม่ได้ใช้เวลาสั้นๆครับ พระธรรมหนึ่งพงศษัตริย์บทที่สิบเอ็ดข้อสี่ ต่อมาเมื่อซาโลมอนทรงพระชราแล้ว บรรดาพระมเหสีของพระองค์ได้หันพระทัยของพระองค์ไปตามพระอื่นๆ และพระทัยของพระองค์ไม่ภักดีต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ไม่ได้เหมือนอย่างพระทัยของดาวิดพระราชบิดาของพระองค์ พี่น้องครับ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้ แต่เพราะเขาค่อยๆหันใจของเขาจากพระเจ้าทีละเล็กละน้อย ในข้อหกพระเจ้าของพระเจ้าบันทึกว่าโซโลมอนทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้า และไม่ได้เดินตามพระเจ้าด้วยความเต็มใจ เขาสร้างวิหารให้พระต่างชาติของหญิงเหล่านั้นเพื่อพวกเธอ พี่น้องครับ ขอให้เราระมัดระวังรักษาใจของเราให้ดี อย่าให้พระพรของพระเจ้าพาใจของเราห่างจากพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของพระพรทุกประการนะครับ นี่เป็นบทเรียนสำคัญ การล้มลงไม่ได้เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน แต่เริ่มจากการปล่อยใจให้เอ็นเอียงทีละเล็กทีละน้อย พี่น้องครับ ซาโลมอนอ่อนแอ ในเรื่องที่เขาคิดว่าเขาจัดการได้ เขาควบคุมได้ จนสุดท้ายเขาสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุด นี่คือความสัมพันธ์กับพระเจ้า ขอให้เราระมัดระวังหัวใจของเราให้ดี อย่าให้พระพรที่พระเจ้าประทานให้ทำให้เราลืมพระเจ้าผู้ประทานพระพร แต่จงกลับมาพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าในทุกวัน ความผิดพลาดในเรื่องใหญ่ๆ มักเกิดจากสิ่งเล็กๆ ที่เราปล่อยเข้ามาในชีวิตทีละนิด จนมันกินเราไปทั้งใจครับ พระธรรมสุภาษิตจึงเตือนแบบสั่งว่าจงเฝ้าระวังรักษาใจของเจ้าให้ดี เพราะทุกสิ่งเริ่มต้นออกมาจากใจ พี่น้องครับ ขอเราจะรักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้า มันใช้เวลาเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเสมอในทุกวันนะครับ พี่น้องครับไปอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นความรัก ในความรักของพระองค์มีพระเมตตาคุณมาถึงเราเสมอ เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณของพระองค์ที่มีมากพอเพียงที่ให้โอกาสและให้อภัยคนบาปอย่างเราเสมอ พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงโปรดยกโทษในความหยิ่งยโสของเราเราคิดว่าเราจัดการทุกอย่างได้ ควบคุมทุกอย่างได้ แต่เราไม่สามารถพระเจ้าค่ะ ขอกำลังจากพระองค์เพื่อจะติดสนิทอยู่กับพระองค์เพื่อจะเข้มแข็ง เพราะความสมบูรณ์ของพระองค์จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นในพระคุณของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้หัวใจของเราจะยำเกรงและไม่หันไปจากพระองค์ ขอเราจะระมัดระวังใจของเราที่จะรักษาความสะอาดบริสุทธิ์ที่พระเจ้าทำให้แล้ว เพื่อจะเป็นที่โปรดปรานของพระองค์มากขึ้นและมากขึ้น ขอทรงโปรดเมตตาร่วมเจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผม วุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ